สวัสดีจ้าครับ วันนี้ตื่นแล้วเรามีกิจกรรมที่จะต้องทำมากมาย อย่างแรกคือ ไปรับของที่บ้านก่อนเพื่อเอาไปให้ป๊าป๊าที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะ แล้วก็หลังจากไปโรงพยาบาลแล้วก็พาเพลินไปเมดปาร์คไปตรวจภายในนะ เอาเพื่อนๆอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนๆบอกว่ามีรีวิวอะไรสักอย่างอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวไปถ่ายเพื่อนๆว่ามีรีวิวอะไร มีรีวิวอะไรครับ
มีรีวิวอันนี้เราให้เห็นยี่ห้อได้ปะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ก็บอกว่าไม่ได้แล้วเปิดทำไมอะ
มีรีวิวอันนี้
อะไรอะ
เพลินเพิ่งซื้อมาลองเมื่อวานจริงๆยี่ห้อเนี้ยเคยใช้มาเมื่อนานมาแล้วแหละแต่ว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งอันนี้เป็นครีมไม่ใช่ครีมเป็นสบู่เหลวอาบน้ำแล้วก็สระผมได้ด้วยของเด็กน้อยแต่อันนี้เป็นสูตรใหม่ที่เพลินไม่เคยลองก็คือสูตรน้ำมันมะพร้าวหรือ
อ่า
coconut oil แล้วอันเนี้ยก็คือช่วงเนี้ยมันอากาศมันแห้งใช่ไหมประเทศไทยเข้าหน้าหนาวแล้วทีเนี้ยเพลินก็เลยผิวแห้งตัวเพลินอาจจะเป็นแบบขุยๆแตกๆยี่ห้อ
สรุปยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อไม่บอก
อ่าเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
แต่ว่าเห็นขวดก็รู้แล้วเห็นขวดก็รู้แล้วขวดแบบนี้มียี่ห้อเดียว
บอกหน่อยบอกหน่อย บอกหน่อยบอกหน่อย
ยี่ห้อเดอร์มาพรนะ
เดี๋ยวมาก่อน
ตอนนี้เขาไม่ใช้คำว่าเดอร์มาพรแล้วเขาใช้คำว่า ดี เอ็ม พี
เยเดอ
เออนั่นแหละแล้วก็ ไปหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมแล้วสูตรเนี้ยเขาบอกว่าเขาใส่น้ำมันมะพร้าวมันก็น่าจะช่วยแบบเหมือนเคลือบผิวอะทำให้ผิวเราไม่แห้ง
มันดียังไงอ่ะ มันดียังไง
แล้วที่สำคัญคือมันอ่อนโยนมากแล้วแล้วแล้วทุกสูตรที่เราใช้มากลิ่นมันก็น่ารักอะกลิ่นเป็นกลิ่นหอมเด็ก
อ๋อมันช่วยกับเรื่องภายในเพลิน
ไม่ไม่ช่วย
เพลินกินเข้าไปเหรอ
เพราะไม่ได้กิน
อ้าวไม่ช่วยแล้วเพลินซื้อมาทำไม
ก็มันมีน้ำมันมะพร้าวมันทำให้ผิวไม่แห้ง
ทำไมไม่กินน้ำมะพร้าวแทนอ่ะ
โกรธแล้วนะ โกรธยังปลอมเลย ไปกันเถอะมันจะสายแล้วถ้าเพื่อนๆกำลังหาซื้อสบู่อะไรอย่างนี้
ก็บอกว่าไปกันเถอะแล้วก็มา
ไม่คุยแล้ว แล้วหมอก็บอกว่าจริงๆอ่ะมันดูเป็นเชื้อรานั่นแหละมันก็เป็นลักษณะเนี้ยตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วแต่หมอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมคราวที่แล้วเขาตรวจเชื้อแล้วมันไม่ขึ้นคราวนี้น่าจะได้ยาสอดไปสามโดสหมอบอกหนึ่งวันเว้นสองวันแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวหมอเขาก็จะชี้แจงอีกทีแล้วก็หมอเอาน้ำเกลือน้ำเกลือ
สู้ๆนะ
normal saline ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ให้เพื่อนกิน
ไม่เอามาล้างจูมิด้วย
อ๋อโอเค
หมอบอกว่าอาการมันจะดีขึ้น
อืม
เฮ้ย ไป
นี้ทำธุระของพ่อของแม่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเอาของไปให้ที่โรงพยาบาลป้านะเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่เมดปาร์คเพลินตรวจไปเสร็จแล้วแต่ว่าเราต้องรอผลตรวจสี่สิบนาทีก็เลยมากิน เค เอฟ ซี จริงๆมันมีหลายร้านเลยที่น่ากินนะแต่ว่าเลือก เค เอฟ ซี เพราะว่ากูอยากกินไก่
เมื่อกี้เห็นหน้าเพลินยู่ยี่ปะในคลิปอะน่าจะเห็นอะว่าลองชิมอันนี้สิ
อืมชอบ
ไม่มันมันเป็นเหมือนยาแก้ไอปะ
เขาชอบทำไมอ่ะเขาชอบยาแก้ไอ สี่คูณร้อยอ่ะชอบแบบ
ซ้ำใส่หลอดไฟอะสี่คูณร้อย ยากันยุงนี่
<laughs> ใส่ยากันยุงใส่ใส่ใส่นีออนอะไรเงี้ยนะ
มันกินได้ไงอันนี้สงสัย
กินแล้วมันดีดนะกินแล้วมันดีด
อร่อยเวอร์
ชอบไหม
ชอบเวอร์
ดีใจที่เขาพามากินไหม
ดีใจเวอร์
<laughs>
เขา ชีวิตที่เหลือจากนี้จะอุทิศให้การต่อต้านปาล์มตลอดไป
อยากต่อต้านเหรออยากต่ออยากต่อต้านเหรอเออเออ ตอนนี้เรามาถึงชลบุรีที่ห้องเพลินเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ชิวๆจะกระดิ่วจริงๆเมื่อไอตอนนั้นที่ถ่ายก็คืออยู่ที่ไหนนะเมดปาร์คโอเคออกจากเมดปาร์คมาเสร็จเราก็ตรงมาที่ชลบุรีแล้วก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวกันชาร์จแบตไปทีนึงชาร์จแบตรถไปทีนึงแล้วก็เอ้ยไม่ใช่กินก๋วยเตี๋ยว กินราดหน้าเออแล้วก็ราดหน้าที่เขาใส่ซอสพริกสำหรับกูกูรู้สึกว่ามันแปลกๆอะนะแต่ว่าจริงๆมันก็มีคนกินอะนะก็เพลินชอบเพลินบอกว่าอร่อยใช่ไหม
คือไม่ได้ชอบขนาดนั้นว่ามันแปลกใหม่ดี
เออแต่มันแปลกใหม่แปลกใหม่มันมันป้องกันความเลี่ยนได้คือซึ่งต้องใช้ซอสพริกศรีราชาอย่างที่เห็นด้วยนะแล้วก็ตอนนี้เพลินกำลังนอนต่อจิ๊กซอว์ที่ซื้อมาอันนี้กี่ตัว
พันตัว
ห้าร้อยไหมเหรอ
พันตัว
พันตัวอีกแล้วเหรอ เปิดซื้อจิ๊กซอว์พระจันทร์พันตัวมามันสุดยอดมาก โอเคเดี๋ยวนอนพักผ่อนกัน
มันบอกไม่ได้
นอนพักผ่อนก่อน ปล่อยให้เพลินงอแงไป อ่าไหนเล่าให้ฟังเรื่องจริงเหรอ
<laughs> เล่าไปจบแล้วอ่ะ
เอาไหนบอกว่าอยากให้ถ่ายอ่ะ
ก็ก็เธอ
ทีนี้พอเราไปจบแล้ว
เอาเสียงว่าเอาเสียงว่าก็วันนั้นก็วัน
ก็ถ่ายไป ขำเลยอ่ะ
ก็เล่าไปแล้ว
เล่าให้ฟังหน่อย
เรื่องราวก็คือจำวันนั้นกันได้ไหมเพื่อนจำวันที่เราไปเซ็นทรัลศรีราชาแล้วไปกินฮาจิบังกันอะ
โอ้เราไปบ่อยสักเกิน
เออล่าสุดไหมรอบล่าสุดที่ไปกับปาล์มอะแล้วเพื่อนก็ไปเจอจิ๊กซอว์อันนี้แต่มันเป็นแบบห้าร้อยชิ้นแล้วอันนั้น
อ่าอ่าแล้วไงต่อ อ่า เนี่ยแม่งเล่าไม่รู้เรื่อง
เพื่อนกำลังสับสนไป
<laughs> แม่งพูดเหมือนเดิมเลยขนาดบอกว่ารอบที่แล้วบอกว่าอย่าเล่าเล่าให้มันรู้เรื่องหน่อยได้ไหม
อันนั้นมันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทมันห้าร้อยชิ้นแล้วเพื่อนก็แบบโอ๊ยไม่ไหวเอาแพงไปแต่อยากได้นะเป็นรูปพระจันทร์
อ่าแล้วไงต่อ อืม อืม
เพื่อนก็เลยลอง search ใน Shopee เพื่อนไม่รู้ของของจริงของก๊อปของ defect หรืออะไรอ่ะแต่อันเนี้ยมันหนึ่งพันชิ้นมันร้อยสามสิบห้าบาทส่งฟรีด้วย
อืม
<laughs> ก็เลยกดมา
อืม นี่โฆษณาปะเนี่ย
<laughs> ไม่เดี๋ยวแปะลิงก์ affiliate link
<laughs> ไม่ให้หรอกไม่แปลหรอกเอาไป
เออก็เลยเอามานั่นแหละแล้วก็มาต่อแล้วก็พบว่าเออมันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยยังต่อไม่ครบเลยแค่หนึ่งส่วนสาม
โอ้ยแต่ร้อยกว่าบาทพันชิ้นนี่คุ้มไหม
แต่ว่ามันมี defect นะฮะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ประมาณแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันโอเค
อ๋อนึกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ defect
โหอย่างนั้นต่อยากเลยอะถ้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ defect
เออแล้วแล้วมันเกิดจุดประกายอยากต่อขึ้นมาได้ไง
เพื่อนแบบอยากต่อจิ๊กซอว์อยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
ไม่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 จริงอะมันบอกอยากนอน <laughs> แล้วต่อไปบอกบ่นขี้เกียจไป
ความไม่ช่วยเพื่อนเลยอ่ะ
เอ้าความหลับอ่ะความอยากนอนที่แท้จริงแล้วเมื่อกี้เพื่อนจะใช้เพื่อนเพื่อนมาทำอะไรนะ
พี่เพื่อนปามทำอะไร
เพื่อนบอกว่าให้เอาหญิงต่อไปต่อเป็นพิซซ่าแล้วเอากลับมาส่งคืนให้เป็นทาสเพื่อนอะไรเงี้ย
พวกทาส อย่าทำอย่างนั้น
ให้หมามาไปต่อให้หมามาไปต่อสองร้อยชิ้นให้กิจไปต่ออีกสามร้อยชิ้น
เขาเป็นไม่เรียกว่าสร้างความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันให้กับทุกๆคน
แต่ว่าเพิร์นเป็น
<laughs> ไม่ค่อย
แล้วทุกคนเป็นอะไรเป็นทาส
ทาส ไอ้พวกทาส <laughs> อย่าอย่าอย่าพูดอย่างนั้นเขาเสียใจ
<laughs> แต่เพิร์นพูดออกมา
ก็วันนี้ฟังเพลงทาสพาราดอกอย่าไปหาอย่าไปหาฟังนะไม่ใช่ไปหาฟังกันนะทุกคน
<laughs> เพลงอะไร
ทาส ไอ้พวกทาส
มอบเพลงนี้ให้ให้น้องตา
ทำไม ก็เป็นทาสแล้วเหรอ
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆที่ช่อง Palm's Day เพลินสตีปาล์มสตีเพลินสตีด้วยนะบาย
ทำไมวันนี้พูดได้เมื่อวานบอกไม่พูดอ่ะ
ทาส พวกทาสไม่มีสิทธิ์มีเสียงวันนี้ทาสไปปิดไฟด้วยนะ
ใคร
ทาส
เขาปิดหลายรอบแล้วว่า
ปาล์ม
ว่าไง
ทาสก็ต้องทำ
ไม่เอาอ่ะ
ไปเอาหวายแช่เยี่ยวมาเฆี่ยนมันสิ
เดี๋ยวจะเอาเยี่ยวแช่ใส่หน้า
ไปเร็วทาส
ไม่ไป
ดูสิขนาดนั่งยังนั่งพับเพียบกับพื้นเลยเจ้าทาส
<laughs> ไม่ใช่นั่ง
ฉันอยู่บนเตียงบรรทมของฉัน
<laughs>
พอแล้วไปได้แล้ว